สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวกางเกงนะครับ เป็นแนว tactical นะครับ เป็นกางเกงยีนของยี่ห้อ Viper Raid นะครับผม รุ่น SLD นะครับผม เป็นกางเกงแนว tactical ที่เอานำกางเกงยีนมาออกแบบนะครับ เนื้อผ้าของเขานะครับ เนื้อผ้าของเขาประกอบด้วยผ้า cotton 80% โพลีเอสเตอร์อยู่ที่ 18% แล้วก็สปินเด็ก 2% กางเกงยีนที่ไม่ธรรมดานะครับ กางเกงยีนที่มีความยืดหยุ่นของในตัวของมันเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อผ้านะครับ กางเกงยีนนะครับ มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง ใส่ค่อนข้างสบายนะครับ เหมาะสำหรับแนว tactical ล้มลุกคลุกคลานนะครับ เหมาะเลยตัวนี้นะครับ ใครที่ชอบเป็นแนวกางเกงยีนนะครับผม เรามาดูส่วนประกอบกระเป๋ากันนะครับผม ส่วนประกอบกระเป๋าด้านหน้านะครับ จะเป็น 2 ช่องใหญ่นะครับผม 2 ช่องใหญ่ซ้ายขวาเนาะ ด้านบนนะครับ จะมีห่วงคล้องพวงกุญแจอยู่ 2 ห่วงนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นห่วงเป็นกระเป๋าเล็กนะครับ สามารถใส่สมาร์ทโฟนได้นะครับ หรือดัดแปลงใส่เป็นแมกกาซีนได้เนาะมีทั้งสองข้างนะครับผม ด้านข้างนะครับจะเป็นกระเป๋าใหญ่มีซิปปิดนะครับ เปิดเข้าไปเป็นกระเป๋าโล่งๆใหญ่เลยทีเดียวประมาณ 1 ฝ่ามือได้นะครับ มีทั้งสองข้าง เรามาดูด้านหลังกันนะครับผม ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นกระเป๋าใหญ่สองข้างนะครับ และจะมีกระเป๋าช่องเล็กๆแบบนี้อยู่ เอาไว้ใส่พวกมีดพกหรือว่าพวกไฟฉายได้นะครับผม กางเกงตัวกางเกงยีน ของยี่ห้อ Viper Raid ตัวนี้นะครับ จะเป็นทรงขากระบอกเล็กนะครับ ผ้ามีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับผม กางเกงยีนของตัวนี้นะครับ มีจุดขยายนะครับอยู่ด้านหลังนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเอว 30 นะครับ ก็สามารถขยายได้เต็มที่ถึง 32 นะครับผมทรงของเขาจะเป็นทรงขากระบอกเล็กนะครับผม โดยรวมแล้ว กางเกงยีนตัวรุ่นนี้นะครับ ใครที่ชอบเป็นทรงยีนนะครับผมแล้วก็เป็นผ้ายีน นุ่งใส่สบายกว่ากางเกงยีนยี่ห้ออื่นๆนะครับ ใครสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้นะครับผม